ยายแต้วครัวคำโตโตสวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็จะมีวิธีลวกสะเดาให้สีเขียวสดดูน่าทาน หรือว่าจะทำขายก็น่าซื้อพร้อมทั้งวิธีเก็บได้นานๆข้ามปีมาฝากทุกๆท่านค่ะ พอเราซื้อสะเดาหรือว่าเก็บมาแล้วอันดับแรกเลยก็นำหม้อน้ำขึ้นตั้งไฟกะให้น้ำท่วมสะเดา แล้วก็รอให้เดือดระหว่างที่รอเราก็นำสะเดาไปล้างน้ำให้สะอาด เราล้างเอาเศษดินเศษโคลนออกก่อนนะคะ พอน้ำที่เราต้มเดือดแล้วก็เติมเกลือป่นลงไปครึ่งช้อนโต๊ะ เกลือป่นก็จะช่วยให้สะเดายังมีสีเขียวแล้วก็มีรสชาติกลมกล่อม แล้วคนให้เกลือละลาย จากนั้นก็นำสะเดาลงไปลวกเลยค่ะ ใช้เวลาลวกที่ หนึ่งถึงสอง นาทีก็พออย่าลวกนานกว่านั้น เพราะว่าสีสะเดาก็จะซีดจะทำให้ไม่น่าทานได้ค่ะ กดสะเดาให้จมน้ำทุกๆส่วน พอครบเวลาแล้วก็ตักขึ้นไปน็อกในน้ำเย็น การน็อกน้ำเย็นก็จะช่วยให้ยอดสะเดาหยุดการสุก และก็จะช่วยยังคงสีเขียวน่าทานอยู่ แช่ในน้ำเย็นก็ประมาณ ห้า นาที แล้วนำออกจากน้ำเย็น ถ้าหากเราต้องการเก็บไว้นานๆข้ามปีก็พักไว้ให้สะเด็ดน้ำ แล้วนำใส่ถุงแรปหรือว่าใส่กล่อง ถ้าหากก้านสะเดายาวเกินไปก็หักออกได้นะคะ แพ็คแต่ละถุงก็ให้สะดวกในการทานหนึ่งครั้ง เพราะว่าจะนำไปแช่ในช่องฟรีซจะได้ไม่นำออกมาละลายน้ำแข็งทั้งหมดค่ะ แล้วก็แรปให้เรียบร้อย ถ้าหากไม่มีถุงแรปก็ใส่กล่องแล้วปิดฝาให้สนิท จากนั้นก็นำไปแช่ในช่องฟรีซ วิธีนี้ก็จะช่วยเก็บยอดสะเดาเอาไว้นานได้เป็นปีๆเลยค่ะ เวลาทานก็แค่ออกมาละลายน้ำแข็งแล้วก็ลวกด้วยน้ำร้อน เท่านี้เราก็จะได้ยอดสะเดารสชาติอร่อยเหมือนเก็บมาจากต้นใหม่ๆแล้วค่ะ ต่อไปก็จะเป็นการเก็บวิธีที่สอง วิธีนี้ถ้าหากท่านไหนทำขายก็สามารถนำไปใช้ได้นะคะ เตรียมกล่องหรือว่ากะละมัง เติมเกลือป่นลงไปเล็กน้อย แล้วเติมน้ำเปล่าลงไปให้ท่วมสะเดา แล้วก็คนให้เกลือละลาย เกลือป่นก็จะช่วยยับยั้งแบคทีเรีย แล้วก็จะทำให้รสชาติสะเดาดีขึ้น และที่สำคัญยอดสะเดาก็จะยังมีสีเขียวอยู่ แล้วนำยอดสะเดาลงไปแช่ในน้ำเกลือ กดลงไปให้จมน้ำทุกๆส่วน หรือว่าถ้าหากท่านไหนลวกขายก็ควรให้จมน้ำแบบนี้ไว้ทั้งวัน
ยอดสะเดาจะได้ไม่ดำแล้วก็ไม่เหี่ยวทำให้น่าซื้อ หรือถ้าหากต้องการเก็บไว้ทานได้นานๆก็แค่นำไปแช่ในตู้เย็นช่องธรรมดา เท่านี้เราก็สามารถเก็บไว้ทานได้ประมาณ สองถึงสาม อาทิตย์แล้วค่ะ
ค่ะเคล็ดลับดีๆแบบนี้บายยายแต้วครัวคำโตโตขอบคุณที่ดูจนจบคลิป ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเปิดการมองเห็นให้กับยายแต้วด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ